สวัสดีครับ มาพบกับร้าน 168 bike นะครับ วันนี้ผมพามารีวิวเจ้า CB 650 F นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรถปี 2017 นะครับ รถคันนี้ราคาซื้อสดจะอยู่ที่ 179,000 บาทนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ 2 บริษัทนะครับ บริษัทแรกนะครับ บริษัทตะวันออกลิสซิ่งนะครับ ใช้เงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 9,000 บาทนะครับ บริษัทที่ 2 นะครับ บริษัทกรุงศรีบิ๊กไบค์ครับ ใช้เงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 21,750 บาทนะครับ รถคันนี้เลขไมล์จะวิ่งอยู่ที่ 20,000 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ รถคันนี้นะครับ จะได้ท่อไปนะครับ เป็นท่อทรงอาคาโควิกนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูนะครับ คร่าวๆจะประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ สามารถมาดูรถตัวจริงได้ที่ร้านเลยนะครับรหัสติดต่อสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ รหัส10 37 นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ร้าน 168 bike ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ